การจัดกำลังพลแบบทหารราบผสมเพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณประเทศซูดาน ได้กระทำพิธีส่งกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพมีพระท่านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ผมพันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู
หลังจากพันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูรายงานพระท่านนายกรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวรายงานถึงความสำคัญของการส่งกำลังพลของกองทัพไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพซึ่งการจัดกำลังพลปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพประเทศไทยได้เข้าร่วมมาแล้วจำนวน ยี่สิบ ครั้งสำหรับการเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างสันติภาพความมั่นคงการพัฒนาและทางด้านมนุษยธรรมการเข้าร่วมภารกิจยูนามิดได้มีการหารือและเตรียมการอย่างรอบคอบระหว่างกองทัพไทยหน่วยงานทางด้านความมั่นคงอื่นๆและกระทรวงการต่างประเทศ สำหรับการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูในครั้งนี้ส่วนล่วงหน้าจำนวนสามนายได้เดินทางถึงประเทศซูดานแล้วในส่วนที่หนึ่งจะเดินทางหลังพิธีส่งเสร็จสิ้นและในส่วนที่สองจะเดินทางในห้วงต่อไปภายหลังในส่วนที่หนึ่งเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้ว การปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูสิ่งที่สำคัญที่สุดที่กำลังพลทุกนายคงมีความต้องการไม่น้อยกว่าสิ่งอื่นใดก็คือกำลังใจและการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานกำลังพลในกองทัพและประชาชนคนไทยทุกคน
ช้าๆครับช้าๆครับช้าๆนั่งข้างบนขึ้นทีละสองทีละสอง รอเดี๋ยวนะ
จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพจ่าสิบเอกคทาเมาอุดมรายงาน